พ้อกับนักตกปลาคนรูปบ่หล่อพ่อบ่รวยครับพี่น้อง คุยอยู่บ้านกินน้ำเป๊ปซี่คือเก่า วัตถุดิบวันนี้ครับผมเนี่ย หัวปลาเก๋าหัวบักใหญ่ครับพี่น้อง น่าสิประมาณ 3 กิโลครับหัวนี่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าผมสิเฮ็ดเมนูหยังครับ โคตรพ่อโคตรแม่หัวปลาเก๋าใหญ่ อันนี้ปลาก็สับเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็ต้องเอาปลาไปลวกก่อนครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวครับผม ผมก็สิทำการลวกปลาครับผม นี่ผมไปใส่ตะไคร้นิดนึง แล้วก็ใบมะกรูดครับผม เพื่อดับกลิ่นคาว ใส่เกลือด้วยนิดนึงครับ พอครับผม นี่ไปทำการลวกปลาก่อนครับ ปลาลงไปลวกเลยครับผม ลวกกันให้เพื่อดับกลิ่นคาวให้สุกระดับหนึ่งครับ ครับ เราไปลวกประมาณนี้ครับผม เอาตักลง ตักออกเลยครับผม เราก็ไปตักไว้ในน้ำเย็นครับผม เป็นการวิธีดับคาวอีกขั้นตอนหนึ่งครับพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อครับผม เอามาเบิ่งเครื่องต้มยำเฮาครับผม เนี่ยพี่น้อง มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชีครับผม หอมแดงบุบ แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้จัดเป็นที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ก็คือขมิ้นครับผม ขมิ้นนี่จะช่วยดับคาวได้แบบชะงัดเลยครับผม พวกของคาวๆนี่ใส่ขมิ้นครับผม แล้วก็มีมะขามเปียก แล้วก็คนอร์ครับผม นี่เฮาสิลงไปก่อนครับผม หลังจากเฮาใส่เครื่องต้มยำของเฮาลงไปนะครับ เฮารอไฟเดือด ไอ้น้ำเดือดครับผม ไม่น้ำเดือดครับพี่น้อง รอให้น้ำเดือด ให้เครื่องต้มของเฮาออกกลิ่นออกหยัง ผมก็จะตามไปด้วยพริกเผา แล้วก็พริกขี้หนูสวนบุบครับผม แล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาประมาณนี้ครับพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะครับผม เนี่ย แล้วก็ใส่พริกเผาครับผม ขั้นตอนต่อไป พริกเผาซื้อมาครับผม นี่ เราจะปรุงเครื่องเลย ตามด้วยผงชูรสครับ ผงชูรส 2 ช้อนครับผม แสงก็จะมืดๆ มัวๆ หน่อยนะครับผม โอเค น้ำปลานิดหน่อยครับผม อีกนิด อีกนิด โอเคครับผม น้ำก็เดือดแบบเต็มที่แล้วครับผม พี่น้อง เฮาใส่เนื้อปลาลวกของเราเลย ครับผม ปลานี่เอาไปลวกก่อนนะครับพี่น้อง เป็นการดับกลิ่นคาวอีกวิธีหนึ่งของเชฟสุรการ แล้วก็น้ำต้มยำเฮานี่ ให้ถ้ามีขมิ้นก็ใส่ครับผม ขมิ้นนี่สุดยอดอีหลี เรื่องดับกลิ่นคาวครับผม
ผัดขมิ้น
นี่ปลาเฮาก็สุกแล้ว เฮาใส่นมข้นครับผม เพิ่มความเข้มข้นไป เนี่ยครับผม โอ้ ครับพี่น้องเอ้ย หลังจากใส่นมข้นเข้าไปครับผม ตักข้างล่างขึ้นมาดู คุณนะ โอ้โห น่ากินมากครับ เอาตามด้วยพริกขี้หนูของเฮาครับผม เอาพริกขี้หนูบาดนี้ นี่ครับพริกขี้หนูบุบครับผม มาเป็นสวนครับอันนี้ นะ แซ่บๆ แล้วก็ตามด้วย นี่ครับ ที่เด็ดเฮาเลย พริกทอดครับพี่น้อง นี่
ลุยสวนนะครับ
ปาด บัดนี้ พี่น้องเอ้ย สีสัน นี่ครับผม เดี๋ยวเฮารอน้ำเดือดสักพัก เฮาก็ใส่ผักปิดท้าย แล้วก็คือรับประทานได้เลย ปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยครับผม ใส่ด้วย นี่ครับ ผักชีฝรั่งหอมเปรย์ครับผม เป็นการพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของนักตกปลาพาแซบครับผม พ้อกับนักตกปลาคนรูปบ่หล่อพ่อบ่รวยครับพี่น้อง คุยอยู่บ้านกินน้ำเป๊ปซี่คือเก่า วันนี้นำเสนอเมนูครับผม ต้มยำหัวปลาเก๋า แล้วก็เพิ่มเติมครับผม ผัดคะน้าเม็กซิกัน หรือว่าผักไชยาครับพี่น้องนี่ ผมเพิ่งสิผัดกินเทื่อแรกครับผม กินข้าวเจ้าครับพี่น้อง ข้าวสวย ส่วนวิธีเฮ็ดก็บอกไปแต่ต้นคลิปแล้วเด้อครับผม มา มาครับพี่น้อง มาจวดจ้าดนำกัน สูตรแบบว่าแซ่บแน่นอนครับสูตรนี้ นี่ผมเพิ่งลองผัดครั้งแรกครับผม ผักไชยา ว่ารสชาติเขาจะเป็นแนวใด แต่ว่าผมว่ามันสิแซ่บกว่าผักคะน้าธรรมดา แซ่บอยู่ครับ ตอนนี้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของนักตกปลาแหน่เด้อครับเด้อ ขอขอบคุณหลายๆ FC ที่เข้ามาติดตาม ช่องของนักตกปลาก็จะมีการตกปลา เฮ็ดกับข้าวครับผม มีเคล็ดลับหยังก็สิบอกพี่บอกน้องไป เคล็ดลับการเฮ็ดปลา เฮ็ดแบบใดแบบนั้นแบบนี้ครับผม คลิปนี้ก็มีสาระอยู่นิดหน่อยครับผม ผักไชยานี่ก็มาผัดแล้วรสชาติเขา ผมว่ามันสิแซ่บกว่าผักคะน้าครับ สิหวานกว่า แต่ว่าพอเจอความร้อนเขาจะมีความเหนียวขึ้นมากว่าคะน้า แต่รสชาตินี่แซ่บกว่าครับ ต้องไปลองเฮ็ดเบิ่ง ขออนุญาตใช้มือ นี่ก็ต้มดนไปนิดนึงครับผม เปื่อย คือว่าเปื่อยเกินไป แต่เคล็ดลับอย่างอื่นการที่ไปเฮ็ดแบบว่าบ่ให้คาวหยังก็บอกไปแล้ว ก็ลองไปเฮ็ดนำเบิ่งเด้อครับ นักตกปลาก็ชอบเฮ็ดกับข้าวครับผม แต่แม่นเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างพู้นล่ะครับ ยกเว้นอาหารญี่ปุ่น <laughs> ถ้าเป็นกับข้าวกับแกล้มอาหารอีสานนี่ว่าแม่นได้เบิดอยู่ครับ ผักไชยานี่ประโยชน์เยอะแยะครับผม แต่ว่าแนะนำให้กินสุกครับผม ว่าถ้ากินดิบรู้สึกว่าเขามีสารชนิดหนึ่ง อาจสิมีผลต่อร่างกาย หลายคนสงสัยไปตกแต่ปลาน้ำจืดก็ได้กินน้ำต้มหัวปลาทะเลว่าไง พอดีมีคนเอามาให้ครับเนาะ หัวปลาเก๋าใหญ่ แซ่บๆ ครับพี่น้อง คลิปนี้ขออภัยระบบแสงสีเสียงด้วยครับ ค่ำ มันมีเสียงรถแล่นสอดแทรก แล้วห้องติดถนนพี่น้องเอ้ย รถวิ่งหลายหลาย ใครมาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับ ทุกคนเลย ขอให้ร่ำให้รวย ผักไชยานี่ก็แซ่บ ผักอันนี้ชื่อเพิ่นมีอยู่สี่ชื่อพุ้นเด้นี่ ถ้าภาคอีสานว่าใบผงชูรส เพราะว่าภาคกลางผักไชยา แล้วก็อิหยังอีกวะ คะน้าเม็กซิกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มะละกอกินใบนะ แล้วแต่สิเอิ้นไป แต่ผักอันเดียวกันนั่นล่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บ รสชาติเขาก็สิหวานๆ มันหัวปลามันต้องจูบพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย ลมหนาวมาละ อันนี้ก็ผัดแบบง่ายๆ ครับผม ใส่กระเทียม ปรุงเครื่อง น้ำมันหอย ซอสนิดหน่อย แซ่บเลย น้ำขายดี เติมน้ำ ต้มหม้อบักใหญ่ครับ ก็แบ่งทีมงานไปหลายคน คนละถ้วยละถ้วย คลิปนี้นักตกปลาก็ขอตัวลาพี่และน้องไปก่อนนะครับเด้อ ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ที่มีให้ช่องของนักตกปลาตลอดมาครับผม สวัสดีครับ